เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งสวัสดี สมาชิกที่ชอบหวยรัฐบาล หวยรัฐบาลเท่ากับมาเว้ากันถึงหวยรัฐบาลกันสักหน่อยครับผม จากงวดที่แล้วนี่ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะครับผม หวยรัฐบาลเฮาลงไว้ให้รูดสอง เข้าสายรูดอยู่นะครับสายรูดเฮาให้ไว้คือว่ารูดสองไว้เลยครับ มาจริงๆครับบอก22ครับสายรูดเข้าครับสายเจาะหลุด เอาห้าหายตัวเด่นคือ2กับ4นะงวดที่แล้ว มันออก422เนาะ นี่แหละครับประเด็นหลักมัน ล่างออก19เนาะงวดที่แล้วนี่รัฐบาลไทยเฮา สายรูดเข้าอยู่แต่ว่าจังไหนเฮาก็หวังสายเจาะอยู่ดีเนาะ เฮาได้เจาะไว้ ถ้ารัฐบาลเฮาจะเจาะแค่8นะ8ตัวเท่านั้นครับ เขาก็คือเขาลุดก็ลุดนั่นแหละครับผมเนาะรัฐบาล ไม่มันบ่ รัฐบาลนี่มันบ่ เขาต้องยอมรับกันไว้ก่อนว่ามันยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับรัฐบาล ถ้าฮานอยแล้วก็นะ ฮานอยนี่ต้องมี Tomนิตนะ แต่รัฐบาลนี่อาจจะห่างหน่อยครับ ถ้าใครยังเชื่อมั่นก็จัดไปครับผมเขาบ้างลุดบ้างก็เคย เขาบนรางมาแล้วล่ะครับนะงวดนี้มันต้องมาแล้วครับผมรัฐบาลเฮาจังไดมันต้องมาล่ะมา จัดไปครับรัฐบาลวันที่1 เมษาที่จะฮอดนี่1 เมษา ยังฟันธงว่า รูด2วิ่ง2อยู่นะครับคำนวณได้2ครับจังไดต้อง2ต้องมีครับ2ยังไงต้องมี2ครับ รูด2ฟัน2แน่นอนครับ มาตัวแดงครับตัวเน้นเลย23 25ตัวเน้นค่ะตัวเน้นตัวแดงครับ23 25 2จับคู่ครับรัฐบาล20 24รูด2ฟัน2มี2แน่นอน นะ ความ จากสูตรแล้ว2ต้องมาครับ23 25 20 24รูด2ฟัน2วิ่ง2ครับผม ตัวเด่น2ตัว2กับ5 2กับ5รัฐบาลเฮา 5จับคู่ครับ50 53 57 58 50 53 57 58จัดไปครับผมกับหวยรัฐบาล8ตัว ตัวเจาะ8ตัวครับ ของรัฐบาลของเรา มักบอ มันตรงกับใจในบอครับผมไม่ต้องไป หาให้เมื่อยครับ คำนวณเลขคำนวณทั้งสิ้นนะครับผม แล้วมักกระจัดโหลดครับ8ตัวครับผม ไปจับ3ตัวกันสักหน่อย3ตัวครับ8 2 3 0 2 3 4 2 3 8 2 5โอเคครับเพราะว่ามั่นใจ2 3หลายกว่าหมู่ เฮาก็เลย จับ2 3ไว้ครับ ลูด2 3เขาก็ ไม่อาจสามารถรู้ได้จากเกิดจากการคำนวณทั้งนั้นนะครับผม ถ้าเขา หวยไทยแล้วมือนั่นก็ขอให้หยุดหาน้อยเนาะเอาไว้ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างหวังดีแล้วก็ปรารถนาดีอยากให้ได้ทุกวันอยากให้ถูกทุกวันอยากให้ท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตรวยทุกคน สำหรับมื้อนี้กะขอบคุณนะครับที่มารับชม